ขอบคุณอาจารย์คนมองฟ้า starseer นะคะสำหรับการเปิดไพ่อวยพรให้กับลูกเพจ Tarot Way ไพ่แห่งชีวิต หากใครที่เข้ามาดูคลิปนี้สามารถน้อมรับพลังงานดีๆผ่านคำทำนาย ไว้เป็นแนวทางในชีวิตของคุณในตอนนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์ไฟนอลนะคะ ผู้ที่สอนโหราศาสตร์แม่หมอแตงค่ะ
อ่าครับ
Cosmo Biography ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อ่า
เดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์เปิดไพ่นะคะ คุยกับลูกเพจ Tarot Way ไพ่แห่งชีวิตค่ะ
อ๋อวันนี้เป็นไพ่เขาเรียกไพ่อะไรเอ่ย
ไพ่เนโซดีแอคค่ะ เป็นไพ่สิบสองราศีค่ะเราจะคุยภาษาดาวกัน
อ่าเป็นโซดิแอกแล้วสิบสองราศี คุยภาษาดาวกัน ไหนดูซิ
ไพ่อยากบอกอะไรคะ
<laughs> เอามา ไพ่เราได้ Virgo Virgo
ลัคนาหนูค่ะอาจารย์
อ๋อไม่น่าล่ะ Virgo นี่เป็นราศีของเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นสาวบริสุทธิ์เนาะฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องสุขภาพจริงๆถ้าอยากบอกก็ให้ทุกคนก็ ปีนี้เป็นปีที่ทุกคน น่าจะมีโชคลาภเนาะเรามาไหว้พระมีโชคลาภแล้ว
มีโชคลาภค่ะ
ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันไว้ด้วยนะจ๊ะ นะจ๊ะ Virgo ฝาก Virgo ไว้ดูแลสุขภาพนะจ๊ะ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่นะครับ
ค่ะ
ดูซิว่า
คุยกับลูกเพจ Tarot Way ไพ่ไพ่แห่งชีวิตค่ะ
ลูกเพจ นะครับเป็นครับ
อันนี้อาจารย์กมลแสงวงศ์ค่ะ
ครับเราก็มาคล้องกับไพ่
หนุมานค่ะ
หนุมานนะครับ ครับ โอ้ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้าเลยนะครับ มันก็แปลว่าใครก็ตามนะครับ ที่เจออุปสรรคในช่วงนี้นะอย่ายอมแพ้ครับ สู้ลุยต่อไปนะครับ เมื่อคุณลุยต่อไปคุณมีใจที่จะสู้มันเนี่ย ชัยชนะจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะนั้นก็ขออย่ายอมแพ้นะครับ ถ้าใครคิดไม่ออกนะครับ ไปเปิดเพลงต้องสู้ของเจินเจิน นะครับ ฟังแล้วจะเกิดพลังงานนะครับ
พลังงานที่ดีค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้อาจารย์พลาดค่ะผู้จัดจิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้อาจารย์เปิดไพ่นะคะ ว่าอย่าบอกอะไรกับลูกเพจค่ะ
ครับ โอเค เปิดมาสองไม้เท้านะครับ อ่า ครับเห็นเนาะ
ไม้เท้าค่ะ
ครับ เนี่ย อ่า ต้องเตรียมตัวออกสู่โลกกว้างครับ อ่า
อุ้ย
ครับ เตรียมเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ โลกกว้างกำลังรอเราอยู่ อ่า เดินทางไปหาความก้าวหน้าต่อไปครับผม
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อาจารย์ตุ๊กตานะคะอาจารย์โสชัยยะ
ค่ะ โสชยากรเบญจยานค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้อาจารย์จับไพ่นะคะ แล้วก็อวยพรลูกเพจ Tarot Way ไพ่แห่งชีวิตค่ะ
โอ้ ได้ Queen of Cups นะคะ ปีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าขอให้เฮงปังดังรวยนะคะ เพราะว่า
สาธุค่ะ
เพราะว่านะ โชคชะตาเนี่ยเปิดแล้วนะคะฟ้าเปิดแล้วมีโอกาสสำเร็จนะคะถ้าคุณตั้งใจคุณสะสมมานะผลมันออกแล้วนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมตัวเจิดจรัสได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ